ทายาทของสมาชิกฌกสอสมถามเข้ามาอีกแล้วนะคะว่า ส่งชื่อไปแล้วส่งเอกสารไปครบถ้วนแล้ว ทางรพสตหรือว่าทางพื้นที่ก็ดูแลอย่างดี ส่งให้เรียบร้อยแล้วก็มีรายชื่อในตอนที่รับรองนะคะอย่างเช่นรอบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็มีรายชื่อแล้วแต่ว่าตอนจ่ายเงินทำไมไม่มีรายชื่อเราเป็นอะไรนะทำไมถึงไม่มีนั่นก็แสดงว่าเอกสารของท่านไม่ครบค่ะ ทางสมาคมก็เลยไม่มีชื่อในกลุ่มที่จ่ายเงินในรอบแรกนะคะในงวดที่หนึ่งนะคะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ ก็ต้องสอบถามเข้าไปนะคะสอบถามเข้าไปที่สมาคมเลยค่ะว่าของท่าน ขาดอะไรจะต้องถามเป็นรายบุคคลไปเลยนะคะ จะถามได้ที่ไหนล่ะก็ถามได้ที่รพสตนะคะหรือถามได้ที่ศูนย์ประสานงานของจังหวัดเรานะคะศูนย์ประสานงานของสมาคมฌกสอสมจะมีอยู่ทุกจังหวัดนะคะ จะอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดค่ะ ติดต่อได้เลยนะคะหรือจะติดต่อผ่านรพสตก็ได้ค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่นั่นก็จะสามารถตรวจสอบให้เราได้นะคะว่าขาดอะไรนะคะหรือถ้าใครอยากให้ป้าปอช่วยเหลือก็ยินดีนะคะ ถ้าช่วยได้ก็ยินดีค่ะแต่ว่ามันก็ต้องให้ข้อมูลกันส่วนหนึ่งนะคะเบื้องต้นก็ไปที่รพสตที่ดูแลเราอยู่เลยนะคะ หรือจะไปที่ศูนย์ประสานงานของสมาคมอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดค่ะวิธีที่สามก็สอบถามมาได้ที่ป้าปอได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวเท่านี้นะคะอย่าลืมกดแชร์เพื่อนได้ดูนะคะกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะถ้ามีคลิปใหม่หรือว่าอยากให้ป้าปอทำเรื่องอะไรก็บอกมาได้นะคะก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ